ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวพูรินนะครับ เป็น support ที่มี ซี ซี แล้วก็ skill ป่วน teamfight ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่อยากจะซื้อ support เนี่ยพูรินค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า ulti ของเขาสามารถล้างสถานะได้ทุกสถานะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น slow stun หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็น skill ที่ใช้ช่วยทีมได้ดีมากนะครับ แล้ววันนี้ครับเราจะมาเล่นเป็นพูรินสายตบนะครับ แล้วก็สาย roll out นะครับ ที่เป็นการกลิ้งไปเพื่อทำการ stun ศัตรูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาดู item กับ skill นะครับว่ามีความสามารถแล้วก็ใช้อะไรบ้างนะครับ item ของตัวพูรินนะครับ จะมีเป็นสายแท้งเลยนะ เป็น Focus Band นะครับ Scroll Shield แล้วก็ Bloody Barrier นะครับ มาบวกเลือดแล้วก็บวกเกราะให้กับตัวพูรินนะครับ ให้มีความถึกนะ เพราะว่าตัวพูรินอ่ะ damage ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วครับ เราเน้นการทำ ซี ซี ให้กับเพื่อนนะครับ แล้วก็เอา Scroll Shield มาช่วยให้เราสามารถทำคะแนนได้นะครับ โดยไม่ถูกจุดชะงักนะครับ ส่วน Bloody Barrier ก็เอามาช่วยเพื่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ ulti เนี่ยจะทำให้เราได้รับโล่นะครับ แล้วก็เพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดเนี่ยจะได้รับโล่ไปด้วยนะครับ ส่วน skill นะครับ เราจะใช้เป็น Double Slash นะครับ หรือว่า skill ตบนั่นเอง เอามาทำ damage ให้กับศัตรูนะครับ ที่อยู่เป็นวงกว้างระยะข้างหน้าของตัวพูรินนะครับ จะทำจะทำการโดนตบทุกตัวนะครับศัตรูที่อยู่ข้างหน้า หรือใครจะใช้เป็น Dazzling Gem ก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันจะใช้ได้ยากนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้คู่กับ skill หลับอีก skill หนึ่งนะครับไอตัว Dazzling Gem เนี่ย ส่วน skill ที่สองนะครับ ผมจะใช้เป็น Roll Out นะครับ เพื่อเอามาลด cooldown กับตัว skill ตบนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใช้กลิ้งโดนศัตรูยิ่งโดนหลายครั้งเนี่ย มันก็ได้ยิ่งลด cooldown ของตัว skill ตบของเรานะครับ หรือใครจะใช้เป็นซิงก็ได้นะครับ มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้ลด cooldown เนาะ โอเคครับ นี่ก็คือ item แล้วก็ใช้ skill ของตัวพูรินนะครับ ส่วนวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการใช้ skill เนี่ย เราก็จะไปดูภายใน gameplay นะครับ ว่าจะมีเทคนิคและการใช้อย่างไรบ้างนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมด standard นะครับ เพราะว่าผมไม่มีตัวพูรินเนาะ แต่ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ยอดถึงพัน sub แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาเล่นตัวพูริลินนะครับ เป็น support ที่มี ซี ซี ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill กิ้งหรือว่า skill ตบของเขาเนี่ยมา slow แล้วก็ stun ได้หมดเลย อันนี้เรามาแล้วกับเอ่ออีวาพาเลสเฉยเลยนะครับ คือด้วยความที่ attacker มันเขียนว่าจะต้องไปเลนบนใช่ไหมครับ เขาก็เลยไปทั้งคู่เลยครับ เพราะเขาหยิบ attacker มาสอง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ rank อะไรกันแล้วนะทำไมเขายังไม่รู้อีกบางทีผมเห็น rank master เล่นอย่างนี้ยังมีเลย เอา attacker ไปบนสองเฉยเลยนะครับ แล้วเขาก็แพ้เลน อันนี้เขาอยู่ตัวเดียวแล้วครับเนี่ย ไม่มีใครมาแย่ง creep ก็ดีนะครับ โอเคโคกะเขาไปฟาร์มป่ามาหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ โดนแย่งปะเนี่ย ได้อยู่นะ ผมกิ้งกลับแล้วกัน ตายเนี่ย ตายเนี่ย เออ เออเขาใช้นี่ไปแล้ว X speed slow ได้อะอือหือฆ่าได้ไหมโอ้พุงไปนู่นเลยเหรอ กลับมานี่ไหมจ๊ะ ตันได้นะครับ จะสังเกตว่าพอเราใช้โลเอาเนี่ย skill ตบของเราจะ reset ทันทีนะครับ หรือว่าลด cooldown ด้วยนั่นเอง ชูดได้นะจ๊ะ เพราะเรามีสกอร์ชิลยังไม่ไปเหรอ เอฟโซเอามาเอามาชูดให้ผมช่วยเขาได้นะ อืมตายไปก่อนนะจ๊ะ น่าจะแตกภายในเร็วๆนี้นะครับ เหลืออีกหนึ่งสกอร์นะครับ เราก็รีบทำให้มันระเบิดไปดีกว่า เพราะยิ่งมันระเบิดเร็วนะครับ ป้อมล่างเนี่ยเราก็จะยิ่งได้เปรียบตอนเราเอาเต่านะ ทุกคนอย่าลืมมาเอาเต่านะครับ เห็นหลายคนยังเอ็นไปทางโลตอมกันเยอะนะ คือเราต้องดูฝั่งเราด้วยนะครับ ว่า attacker มันเกิดหรือเปล่า อันนี้ตายฆ่าได้ไหมเนี่ย ตีมัน ตีมัน เรียบร้อย คือถ้า attacker เราเกิดพอสมควรเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเอาเต่าได้นะครับ แต่ตัวแรกยังไงก็ต้องมานะ เพราะว่าถ้าทีมเรามี attacker เยอะ อุ้ย หนีก่อน อุ้ยโดนดึง นี่ไงล่ะ เขาไม่ได้เอา โอ้ย เขาไม่ได้เอาวิ่งเร็วมา ยังไงครับเนี่ย ทูไปแล้วเอาเลือด เฮ้ยเขามีโล่ ถอยเถอะกว่าถอยดีกว่า มาเอาเต่ากันเอาพึ่งก่อนแล้วกันเอาตีไปนู่นหมดเลย อ่าเราได้อยู่ในมูฟแล้วครับ อยู่ในมูฟเราไม่ได้ ไปฆ่าเขาได้นะครับแต่ว่า มีการล้างบัฟนะ ฆ่าได้ไหมเนี่ย ผมจะตายแล้ววะ ฆ่าได้นะเรียบร้อย ข้างบนเขาก็ดันยาวนะครับ อุ้ยกิ้งหลายทบเหลือเกิน ถ้าคนเล่นเก่งๆนะครับเขาหามุมกิ้งของเขาได้นะ มันจะกิ้งแบบ ต่อเนื่องแล้วแบบโดนสตันหลายทีมากนะครับ อันนี้ผมยังไม่ค่อยช่ำเรื่องการเล่น support ปุยลินเท่าไหร่นะครับ ซิลาล่า เขาอยู่สองเนี่ยไม่เสี่ยงดีกว่า เราเป็น support แล้วฆ่าเขาไม่ตายอยู่แล้วครับ เว้นแต่คุณจะเอา item damage มา ซึ่งมันก็จะช่วยเพื่อนไม่ได้การตีครั้งที่สามพูรินนะครับจะทำการ ทำให้ศัตรูติดชะงักเนาะ เฮ้ยเฮ้ย กิ้งไปแล้ว ผมชูดไม่ได้ โอ้โหเกโคกะ จะชูดซะหน่อย อ๋อยังจะ เอาหินมาอีก จูไนเปอร์เล่นสบายนะครับตอนนี้ ทีมเขาเล่นไม่ค่อยเข้าขาเท่าไหร่ดูแล้ว ชูดไปจ้าให้เขาไปฆ่ากันไปเลย เราไม่มี damage จะไปฆ่าใครอยู่แล้ว ข้างบนนี่ดันเพลินเลยนะครับผมจะไป กันข้างบนดีกว่าไหม มิสดอนอยู่นั่นนะครับ เฮ้ยเราเป็นแท้งอย่าพ่นใส่เราทำไม นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เฮ้ยจะตายแล้วนะ ผมกด ulti ให้ไม่ทันวะ โอเค กด ulti ให้แต่อยู่ใน move ไปอยู่ที่จูไนเปอร์เฉยเลย โอเคเรารีบเก็บโรตอมตีไปนู่นนี่ แคปเก็บพึ่งตรงกองนี้แล้วกัน ทาเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับ อุ้ยเขา ulti มาเลย อือหือ stun ไม่โดน ชูไปแล้วเอาเลือด เพื่อนกำลังจะตายหมด จูไนเปอร์ จูไนเปอร์ตายไปแล้วนี่หว่า โอเคแตก เซราวาร่ากำลังจะไปชูดป้อมบนเรานะครับ เวลาเล่นพยายามมอง minimap ด้วยนะครับนั่นไงอยู่นี่ เราไม่ต้องไปไล่ฆ่าเขานะครับเราเป็น support นะครับ คือ support อันนี้มันจะไม่มันจะหน้าที่ต่างกันนะครับแต่ละตัว เขาอยู่ตรงนี้ นี่นะผมกิ้งให้ เรียบร้อยตายไปหนึ่ง ตายหมดแล้วจ้า เต่ากำลังจะตายซึ่งน่าจะได้นะครับอันนี้เขาไม่น่าไปเอาละ stun เข้าได้ปะวะ เนเปอร์ฆ่ามัน ผมมี ulti วะ คิดว่าผมมี ulti นะผมช่วยยูไนเปอร์ฆ่าไปแล้วนะ อ้าวนี่ก็โดนผม ulti ได้ไหมเนี่ย โอเค เจลาล่าไปไหนวะ เรียบร้อย ได้ kill มั้งไหมเนี่ยเราไม่เป็นไรนะครับเอา support เอา assist ไป ได้มาหนึ่ง kill เซลาล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าไอตัวการตบเนี่ยจำนวนครั้งมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันสุ่มหรือเปล่านะ มาบนกันไหมจ๊ะ จะให้ผมไปลาดเหรอ อ่าน่าจะต้องปล่อยนะครับเนี่ยโอเคทันเดอร์เกิดพอดี ลืมมองเวลาเลย ผมยืนให้ห่างเขาดีกว่าเดี๋ยวเขาจับผมทุ่มเนี่ย เพื่อนกำลังจะตายฉันจะไปช่วยแล้วเออ ทำ damage ให้แล้ว stun ให้แล้ว ตายแล้ว ตายแล้วเออ โอเคเพื่อนเก็บได้หมดนะครับ เมื่อกี้ไปช่วยยูวาพาเรส ตายกันสองคนนะครับเขาจะไปชูดกันได้หรือเปล่า ไปถึงไหมเนี่ย โอ้มี ulti โอ้โดนปิดทาง ชูดไปแล้วหนึ่งคนยังไม่ได้วะ โอเคชูดไปสามร้อยนะครับ น่าจะตายกันหมด ผมจะ ไปไหนเดียไปล่างบน ให้เขาได้โกหนึ่งเขาก็ยังไม่ชนะนะครับ ต้องได้ประมาณสองโกนะ ไปล่าง ตรงนั้นน่าจะหยุดไม่ทัน แต่ผมจะรออยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับ ไม่ฟาร์มละเวลสิบสี่เนี่ยพอใจแล้ว เอาซีซีอย่างเดียวไม่เอา damage นะครับ เออเซราล่าไปไหนนะ เขาอยู่ในพุ่มหรือเปล่า ไม่มี อยู่แถวนี้แหละ เขาไม่น่าลงทุนเดินขึ้นไปบนนะครับ เฮ้ย เพื่อนจะตายวะ คิงไม่โดนเลย มีใครมาไหม มีใครมาไหม จะสู้คนเดียวเนี่ย หืม กิ่งไปแล้วหนึ่ง ตบอีก ตบไม่โดน เออ ตบโดน เออ ถ้ายังไม่หมดเวลาได้เก็บโคก้าอีกตัวนะครับเนี่ย โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นตัวพูรินนะครับ สายตบนะ ใครชอบก็ซื้อมาเล่นได้นะครับ เป็น support ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ สามารถล้าง buff ให้สุดให้เพื่อนได้นะครับ ไม่ว่าจะโดน stun หรือว่าโดน ulti อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะทำให้หายจากอาการนั้นทันทีนะครับ เราก็จะไปดู damage โดยรวมนะครับ damage ที่เราทำไปได้ก็ประมาณ สี่หมื่น นะครับ ก็ถือว่าเยอะครับ แต่เราเน้น assist ช่วยเพื่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ